ณ ดินแดนในป่าใหญ่อันแสนสงบ ยังมีเด็กผู้หญิงและเหล่าสัตว์มากมายที่เป็นเพื่อนกันอาศัยอยู่ในป่า เด็กผู้หญิงคนนั้นชื่อแจ่มใส เธอกับผองเพื่อนอย่างแกะและกระต่าย และสัตว์อีกมากมายใช้ชีวิตอยู่ในป่า กันอย่างสนุกสนานและมีความสุข แต่แล้วจู่ๆก็มีพายุฝนตกหนัก แจ่มใสและเพื่อนๆต้องเลิกเล่นสนุกแล้วแยกย้ายกันกลับบ้าน แจ่มใสรู้สึกกังวลและเป็นห่วงเพื่อนๆขึ้นมาทันใด พอเช้ามา แจ่มใสจิตใจดีเป็นห่วงเพื่อนๆ แจ่มใสจึงได้เดินทางไปบ้านของเพื่อนๆ แล้วก็พบว่า บ้านของเจ้าหมีเท็ดดี้ถูกดินถล่มทับทางเข้าบ้านเสียแล้ว แจ่มใสเดินทางต่อไปยังบ้านของเจ้ากระต่ายบันนี่ ก็พบว่าบ้านของเจ้ากระต่ายบันนี่สวนถูกพายุฝนทำลายจนเละเทะ บ้านของเจ้าแกะเต็มไปด้วยโคลน ตัวของเจ้าแกะก็เต็มไปด้วยโคลนเช่นกัน แจ่มใสจะช่วยเหลือเพื่อนๆยังไงนะ แจ่มใสยังได้เจอกับเจ้าจิ้งจอกที่ดูเหงาและเศร้าเพราะไม่มีเพื่อน แจ่มใสจะเป็นเพื่อนกับเจ้าจิ้งจอกได้ไหม ติดตามได้ในแจ่มใสกับผองเพื่อน